สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็จะมีนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปี2497นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดปี2497เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่าน ลักษณะของแท้นะครับลักษณะของแท้ก็จะมีเหลี่ยมนะครับจะมีเหลี่ยม ตรงคอนะครับ ตรงขอบหลังก็จะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมทั้งสองข้างนะครับ เป็นเหลี่ยมคมๆบางๆนะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ลักษณะเนื้อว่านจะเป็นประมาณนี้นะครับลักษณะเนื้อว่าน จะเป็นปูดๆขึ้นมานะครับ เนื้อจะไม่เรียบ เนื้อว่านแท้เนื้อจะไม่เรียบ มาดูข้างๆกันนะครับ ลักษณะข้างๆ ก็จะมีขีดอยู่ประมาณนี้มีขีดน้อยๆเหมือนขีดหนึ่งอยู่ข้างๆนี่ จะเห็นลักษณะเป็นขีด จะมองเห็นเป็นขีด นะครับ พิมพ์นี่ขอบจะปิ้นหลังนะครับขอบจะปิ้นหลัง นะครับองค์นี้สวยงามครับองค์นี้สวยงามนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ขอบจะปิ้นหลังนะครับข้างบนก็จะมองเห็น นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปุ่ม Subscribe หน่อยด้วยครับเด้อ นะครับพบกับผมนะครับ มือใหม่นะครับมือใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ ขอบคุณครับ